ไอ้ก๊อฟ กูว่าวันเนี้ย กูอะจะเอาหลักฐานอะ ไปให้ปิ๊งให้ได้เว้ย กูว่าแบบดูทำแม่งทำแม่งว่ะพี่แบงค์อะกูว่า มึงพร้อมยัง
มึงว่ากูเนียนปะวะ
กูก็ว่าเนียนอยู่นะ
แต่กูว่ามันเยอะไปหน่อยวะ
เออน่าเฮ้ยมึงเขาเพิ่งรู้ดิไอ้เหี้ยขาพี่แบงค์แกสั่นใหญ่เลยว่ะ
ทำไมวะ
โอ้โหมึงจำไม่ได้อะตอนนั้นน่ะที่แกบอกว่าสาวทักมาขาแกจะสั่น
ที่สั่นนี่ไม่ใช่ขานะโทรศัพท์นี่สั่นอยู่เลย
อ๋อแกบอกจะแบ่งสาวให้กู
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงดูขาแกสั่นใหญ่เลยน่ะไม่รู้จะสั่นอะไรนักหนาน่ะกูว่าสาว ทักมาชัวร์อย่างเงี้ย
โอ้ยดูดิอันเนี้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะข้อเนี้ยแพท
เฮ้ย
อะไรติดหัว อะไรอ่ะพี่แบงค์เอาออกให้มันหน่อย
อะไร
อุ้ยโทรศัพท์เข้า
นี่
เอ้า ทำอะไรกันอ่ะ
ไม่เนียนเหรอวะ
กูเนี่ยนะ ก๊อฟก๊อฟมึงดูดิไอ้เหี้ยขนาดเพื่อนกันยังไม่เว้นเลยว่ะ
โอ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ
กูว่าไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮีย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรเอาดิ
ปล่อย เฮ้ย ปล่อยปล่อยบอกให้หยุด เฮ้ยเป็นไรบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไร
เจ็บตรงไหนไหมอ่ะพี่แบงค์
ไม่เจ็บพี่ไม่เจ็บ
เฮ้ย โอ้ย เอ้าแล้วไอ้ออดี้มันต่อยใครอยู่น่ะ
ออดี้พอ
มึงอย่าห้ามกู
ออดี้
มึงอย่าห้ามกูดิ มึงอย่าห้ามกูดิ กูเจ็บ
แบงค์เป็นไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเลือดไหลเลยมึง
เฮ้ยแบงค์
เฮ้ยปิ๊ง
เฮ้ยปิ๊ง
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะออดี้ ทำอะไรอ่ะ อะไรหรือเปล่าพี่แบงค์
ไม่เป็นไรเราอะเจ็บไหม
ระเบิดเว นิ่ง
โอเค cut เศร้าไว้เศร้า cut โอเคคนเดินมาหน้าเลยเดินมาเลยเดินมาโอเคขอบคุณมาก
อ๋อเสร็จแล้วโอเคได้
โอเคครับเก็บของเลยนะ
เอ้าเป็นไรอ่ะแพทเสร็จแล้ว ไม่เสร็จแล้วไม่ต้องร้อง
เอ้า
EP นี้ไม่ต้องร้องเพลงไปเราร้องเพี้ยนไงเขาไม่ต้องให้ร้อง
แค่นี้นะ
เออแค่นี้แหละไปเสร็จแล้วไปรับค่าตัวกลับบ้าน บอยใส่ชุดนอนอยู่ แกล้งไปถ่ายบอย
พูวิลล่า
3 2
เชี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อดิ
เฮ้ยเป็นไรเอาดิเป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม
อ๋อนี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปเลยเอามันของมันหยุด
5 4 3 2
เฮ้ยพี่แบงค์ อะไรเนี่ย
เอ้ามึงจะดึงไหมให้กู
2อย่ามาดูก่อน 5 4 3 2เอาเลย
นี่นะคะเราก็อยู่กับกองถ่ายปี้เดอะซีรีส์นะคะเดี๋ยวเราจะมาแกล้งเพื่อนกันเราสุ่มหาคนที่จะโดนแกล้งมากที่สุดนั่นก็คือออดี้เพราะมันชอบแกล้งเรา นี่อุปกรณ์คือเนี่ยแนวร่วม
โดนโทรขึ้นไปสั่ง น้ำปลาตาคนแบกตอร์ปิโด
โอ้พี่สีมันก็ แตกต่างแล้วนะ
หน่อยเดียวพอเดียวพอเดียวพอเดี๋ยว
เขย่าพอพี่พอเขย่าเขย่าเขย่า เขย่า
อีเชี่ย
คนเหม็นนะ
จะตก จะตก
ไม่เป็นอาชีพของเกาหลี ใส่กาแฟ ถึงกับมือสั่น ถึงกับมือสั่น
อะไร เป็นไงบ้างครับ เห็นไหม
ใช้ยาสีฟันสุดเลยครับ
ผลของการ
บูด
ผลของการดื้อ
โอเค EP หน้าเดี๋ยวเจอกันครับ EP หน้าเดี๋ยวคุณรู้เลยว่าจะเป็นยังไงครับ
อยู่ยากแล้วครับกองนี้
น้ำ